กับคารวะอาจารย์ค่ะ กับพี่ๆจิตอาสาทุกท่านค่ะ ชื่อประภาพันธ์โอดยิ้มพายค่ะ อายุหกสิบสอง อาชีพ อาชีพทำสวนค่ะ แล้วก็การศึกษาปริญญาตรี ความเจ็บป่วยไม่มีค่ะ แล้วก็ตอนนี้ตามบัตรประชาชนอยู่จังหวัดปทุมธานี ปัจจุบันอยู่จังหวัดชัยนาทค่ะ แล้วก็ ต้องการเรียน ต้องการศึกษาเป็นนักศึกษาวิชาราม เพราะว่าต้องการเรียนรู้อริยสัจสี่ค่ะ แล้วก็ทุกอริยสัจวิธี เอ่อ วิธีพ้นทุกข์ แล้วก็ เอ่อ ได้ ได้ จะได้นำมา ในการแก้ไขปรับปรุงตัวเองอะค่ะ กับ กับ แล้วก็มาใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ตั้งใจว่าในเมื่อเราช่วยตัวเองได้แล้วอะ เราก็จะช่วยผู้อื่นได้ค่ะ แล้วก็ข้อ ข้อสี่ รู้จักอาจารย์ ได้ยินอาจารย์ก็คือตั้งแต่ปีสี่เก้าค่ะ เพราะว่าคู่คมอาจารย์เนี่ย เป็น เป็นลูกศิษย์ พ่อท่านค่ะ ก็ฟังเรื่อยผ่านมาเรื่อยอะไรเรื่อยอะค่ะ จนปีห้าเจ็ดค่ะ ไปชุมนุมค่ะ ได้เจออาจารย์ แต่ก็ไม่ ไม่ ไม่ได้เข้าตรงนั้นอีก แต่ แต่ได้ ได้ยาเม็ดที่หนึ่งมาค่ะ คือน้ำสมุนไพร ก็เริ่มมาแล้วก็ มากินมาแบ่งปันมา ตลอดนะคะ ยาเม็ดที่หนึ่งเนี่ย ก็ใช้ตลอดจนทุกวันนี้ แล้วก็พอมาปีหกหนึ่งปลายปีหกหนึ่งอะค่ะ เริ่ม เริ่มเข้ามา ศึกษา กับอาจารย์ก็คือจาก ยูทูป ค่ะ เริ่มทำการบ้านด้วยการ เป็น กินอาหารแบบไม่ปรุงอะค่ะ แต่ตัวเองอะเป็นมังสวิรัติแต่ปีสี่เก้าแล้วค่ะ แล้วก็รักษาศีลแต่ปีสี่เก้าค่ะ เข้าทางธรรมก็คือ ปฏิบัติธรรมอะค่ะ ตั้งแต่ปีสี่เก้าเป็นต้นมา จนไปปีหกหนึ่ง จนไปปีหกหนึ่งอะค่ะ คือเป็นมังปรุงอะค่ะ มังปรุงตลอด ก็ ก็ที่รับไปรับประจำก็คือที่ ที่ ที่นวมินทร์ค่ะ แล้วก็ ที่จตุจักรค่ะ จะไปประจำ และเป็นคนทำอาหารเองได้อะค่ะ เป็นมังสวิรัติที่ทำอาหารเองได้ พอมาปีไปปีหกหนึ่งตั้งใจแล้ว อาจารย์เปิดค่ายที่สวนสาม มั่นใจมาก ก็เลยไม่ปรุงเลยค่ะ ทำการบ้านก่อนเลย พอไปถึงสวนสามกุมภาหกสอง เข้าค่ายเลยค่ะ ห้าวัน ไปกลับนะคะ เพราะว่า เพื่อนเพื่อนพี่น้อง โอ้โห ไปกันเพียบเลยค่ะ จนไม่มีที่นอน เพราะว่าตัวเองก็ใกล้อยู่แล้วค่ะ อยู่ปทุมธานี ไปกลับเลยค่ะ เช้าหกโมง ยังไม่ถึงหกโมงอะ ตีห้ากว่ามาแล้วค่ะ สองคน ต้องที่บ้านอยู่อยู่ในสวนนะคะ ไฟฉายนี่ต้องเตรียมพร้อม มาค่ะสองคนขับรถมาเอาถึงสวนสามตั้งหน้าตั้งตารับรับความรู้ให้มากที่สุด หกโมงต้องกลับแล้วค่ะเป็นชื่อกลับแล้วเพราะว่า เดินในสวนมืดไฟฉายค่ะสองคน ทำอย่างนี้ตลอดจนจบค่ายค่ะจบค่ายเสร็จ ก็ได้มาปลูกบ้านอยู่ชัยนาท ตัวเองก็เป็น เป็นเป็นรุ่นรถด่วนขบวนสุดท้ายที่อาจารย์ไปเก็บที่สวนสามค่ะ <laughs> แล้วก็ได้พออาจารย์อบรมเสร็จอาจารย์ก็ไปภูผาตัวเองก็มาอยู่ชัยนาทค่ะ วิบากดีก็ผลักดันมากับพร้อมก็ที่อาจารย์ได้เก็บตกก็คือ เอ่อได้มาอยู่ชัยนาทช่วงที่โควิดระบาดปทุมนั้นป่าปลายอะค่ะมานี่ไม่มีเลยค่ะไม่มีระบาดไม่มีระบาดเลยวิบากดีให้มาอยู่ที่ ที่นี่ที่ชัยนาทก็มาทำเศรษฐกิจ พอเพียงตามอาจารย์ทุกอย่างเป๊ะเลยค่ะไปเรียนรู้มาส่วนสามบาลงบาลายทำหมดค่ะรอบบ้านทำหมดรับหมดยาเก้าเม็ดนี่ทำเองด้วยตัวเองหมดเลยค่ะแล้วก็ได้ช่วยผู้อื่นด้วยค่ะ และส่วนข้อห้ารักษาศีลก็คือรักษาแต่ปีสี่เก้าอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็รับฟังทำตามมติหมู่ได้ไหมได้ค่ะ แล้วก็เป็นจิตอาสาทำงานฟรีได้ไหมได้ค่ะทุกวันนี้ก็เป็นจิตอาสาอยู่แล้วค่ะแล้วพืชผลผักผลไม้ที่นี่ที่ได้ผลิตผลมาก็แบ่งปันค่ะบ้านนี้ทุกคนจะรู้ว่าบ้านนี้ไม่ขายแต่แบ่งปันให้ทุกคนค่ะ ก็ ประมาณนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ พอจะบอกสาขาที่จบได้ไหมคะ
เอ่อบริหารเอกการจัดการค่ะ
การจัดการถ้าอย่างนั้นก็คงสังกัดในภาคกลางนะคะ เพราะว่าเห็นบอกอยู่ชัยนาทนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ มีท่านใดจะถามเพิ่มเติมไหมคะ ครบถ้วนนะคะ
ครูจิ๊บคะตอนนี้ตอนนี้คุณประภาพันธ์เนี่ยใช้วิชาการบริหารจัดการไปบริหารจัดการแจกค่ะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> ท่านแจกแจกใหญ่เลยนะคะปลูกปลูกแล้วก็แจกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็
ต้องอนุโมทนา
นี่เขาเรียก
เมื่อเร็วๆนี้ก็สั่งสั่งหนังสืออะค่ะหนังสือพึ่งตนนะคะก็ไป
ด้วยค่ะ
ไปแบ่งปันให้กับหมอที่อนามัยอะค่ะเพราะตอนนี้มีศูนย์พักคอยหมอก็ได้ได้ไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่เป็นอยู่ศูนย์พักคอยค่ะ
อืม ค่ะก็เป็นบุญนิยม
อนุโมทนาด้วยนะคะ
ค่ะ
บุญนิยมระดับที่สูงที่สุดนะคะ คือแจกฟรีนะคะ <laughs> ค่ะ
อ่า
ถ้าอย่างนั้นขอขอซ้ำในสามคำถามสุดท้ายเพื่อยืนยันนะคะ
ค่ะ
จะถือศีลห้าแบบเบื้องต้นได้นะคะ
โอ้สุดยอดเลยค่ะยิ่งตอนนี้ยิ่งกว่าตอนนี้ก็ฟังตั้งแต่ฟังอาจารย์มาอะไรมาตั้งศีลตั้งแต่ พรรษาที่แล้วค่ะคือธรรมดารับสองมื้อ ตอนนี้รับมื้อเดียวตั้งแต่เริ่มเจออาจารย์นะคะเนี่ยทุกวันนี้ก็มื้อเดียวค่ะ
ขอบคุณค่ะคำถามต่อไปนะคะ จะเชื่อฟังรับฟังมติหมู่กลุ่มได้นะคะ
ยินดีค่ะ
จะเสียสละเป็นจิตอาสาทำงานฟรีได้นะคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตโหวตเลยนะคะ ท่านใดคัดค้านการสมัครในครั้งนี้เชิญยกมือค่ะ ไม่มีนะคะ ขอแสดงความยินดีนะคะ สอบผ่านในขั้นตอนของการสัมภาษณ์แล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ยินดี
ค่ะ
สาธุค่ะ
ด้วยค่ะ
ขอบคุณ
ครับยินดี
ยินดี
ค่ะ
ต้อนรับครับค่ะ
ด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะ
ยินดีต้อนรับค่ะ